ค่ะจบงานแถวที่11แล้วนะคะ จุดเชื่อมต่อเราก็โซ่3มาต่อกับจุดเริ่มต้นงานค่ะ เลื่อนห่วงมาแล้วก็ขึ้นงานแถวที่12โซ่3ถักหลักที่2โซ่2นะคะแล้วก็หลักที่3 4โซ่5ค่ะ ห่วงแรกนะคะลายตาข่าย ห่วงที่2ค่ะ ห่วงที่3ห่วงที่4ห่วงที่5 6 7ห่วงที่8เชื่อมกับตัวขั้นลายนะคะ ลายตาข่ายได้8ห่วงนะคะเสร็จแล้วสับปะรดก็จะถูกลดค่ะโซ่3ถัก X นะคะ แล้วก็ห่วงที่1ค่ะ สับปะรดเหลือ1ห่วงนะคะเสร็จแล้วก็โซ่3มาที่ตัวขั้นลาย1ลายนะคะ เสร็จแล้ววนมาที่ลายที่2ค่ะ ลายตาข่ายนะคะก็โซ่5ห่วงแรกนะคะ ห่วงที่2ห่วงที่3 4 5 6 7 ค่ะ แล้วก็ห่วงที่8เชื่อมกับตัวขั้นลาย เราก็จะมาที่สับปะรดลูกที่2นะคะ โซ่3ถัก X ค่ะ แล้วก็เหลือสับปะรดอยู่แค่1ห่วงนะคะ โซ่3แล้วก็1ห่วง แล้วก็โซ่3มาขึ้นตัวขั้นลาย แล้วก็วนมาที่ลายที่3นะคะ ลายตาข่ายค่ะ ห่วงที่2ห่วงที่3ห่วงที่4ห่วงที่5 6 7 8ค่ะ ลายตาข่ายได้8ห่วงนะคะ เสร็จแล้วลดสับปะรดค่ะ โซ่ 3x นะคะ แล้วก็โซ่3ถัก x อีกที สับปะรดเหลือ1ห่วง โซ่3เสร็จแล้วขึ้นตัวขั้นลาย เนี่ยค่ะ อีก2แถวนะคะ จบงาน แล้วก็จะแบ่งแขนค่ะ แล้วก็จะเก็บแขนเสื้อก่อนนะคะ ค่ะ ถักวนรอบงานได้เลยนะคะ